ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบสาม ได้เป็นประธานในพิธีปลดปล่อยทหารกองประจำการ รุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลัดที่ หนึ่ง และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลัดที่ สอง และพิธีมอบเมล็ดพันธุ์โครงการทหารพันธุ์ดี เวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตรีนิธิอิงคสุวรรณ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบสาม ได้เป็นประธานในพิธีปลดปล่อยทหารกองประจำการรุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลัดที่ หนึ่ง และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลัดที่ สอง ณ สโมสรนายทหารมณฑลทหารบกที่ สิบสาม โดยมีนายทหารนายสิบ และน้องทหารกองประจำการ ซึ่งรับราชการจนครบกำหนดปลดปล่อยผลัดที่ หนึ่ง ทุกนายเข้าร่วมในพิธีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบสาม ได้กล่าวให้โอวาทว่า ขอแสดงความยินดีกับน้องทหารกองประจำการ ที่ได้รับราชการตามพระราชบัญญัติรับราชการทหาร ครบตามกำหนด ซึ่งจะได้รับการปลดปล่อยในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ตลอดระยะเวลาที่ได้รับราชการ ขอให้ถือเป็นความภาคภูมิใจในชีวิตลูกผู้ชาย ที่ได้มีโอกาสรับใช้ชาติอย่างแท้จริง มณฑลทหารบกที่ สิบสาม ขอขอบคุณทุกนาย ที่ได้ร่วมกันปฏิบัติงานด้วยความเข้มแข็งอย่างเต็มกำลังเต็มความสามารถ ทำให้ภารกิจของหน่วยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่น และได้รับความเชื่อมั่นจากผู้บังคับบัญชาในทุกระดับ หลังจากนี้น้องๆก็ยังคงสภาพเป็นทหารกองหนุนต่อไป จนกว่าจะมีอายุครบ สี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ ขอให้ทุกนายกลับไปเป็นคนดีของครอบครัว และชุมชน ประกอบอาชีพที่สุจริต ปฏิบัติตนเป็นคนดี เคารพกฎหมายบ้านเมือง ร่วมกันปกป้องและต่อต้านยาเสพติด ซึ่งเป็นภัยร้ายแรงต่อความมั่นคงของชาติ ตลอดจนรู้รักสามัคคี เทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และร่วมกันเป็นแหล่งข่าวให้กับกองทัพ โดยเมื่อพบเห็นสิ่งใดที่เป็นภัยต่อชาติ และสังคมส่วนรวม ขอให้รีบแจ้งแก่ทางราชการทันที และขอให้ผู้เข้าร่วมพิธี ประสบความสำเร็จ ความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง และเดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพทุกนาย หลังจากนั้นพลตรีนิธิอิงคสุวรรณ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบสาม ได้เป็นประธานในพิธีมอบเมล็ดพันธุ์โครงการทหารพันธุ์ดี มณฑลทหารบกที่ สิบสาม ให้กับทหารกองประจำการรุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลัดที่ หนึ่ง ที่มีความสนใจด้านการเกษตร จำนวน แปด นาย เพื่อนำเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพ ไปต่อยอดในด้านการเกษตร สามารถนำไปขยายผลหรือปลูกเองได้ สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพไปยังครอบครัว และชุมชนของตนเอง นอกจากนี้ยังเป็นเครือข่ายโครงการอีกด้วย